สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับกีกี้สวนจันดี แล้วก็ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับ ไปชมกันเลยครับ
และภาพนี้ก็คือภาพที่เราส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ตอนขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ และนี่คือภาพที่ขุดเสร็จมาแล้ว แล้วก็มาอัปเดตให้ชมกันครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศนะครับ มีผลงานมากมายกว่า 200 แปลงให้ทุกท่านได้มาเข้าชมกันนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ และก็ที่เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของแปลงนี้กันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เอกลักษณ์ของแปลงนี้นะครับ ก็คือจะขุดเป็นรูปเลข 8 นะครับผมนะ ตามที่เห็นในรูปได้เลยนะครับ และนี่คือมุมด้านล่างนะครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ปลูกต้นไม้เรียบร้อยนะครับ แล้วไปชมกันนะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นแปลงของคุณพี่แก้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เน้นหลักๆ ก็คือบ่อเลข 8 ที่เป็นทรงเอกลักษณ์สวยงามของเจ้าของแปลงนี้เลยครับ สวยงามนะครับ เลข 8 ที่สวยงามนะครับผม ต้นไม้ก็เขียวนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับผม ซึ่งแปลงนี้พี่แก้วนะครับได้ใช้ไม้ล้อมนะครับ ปลูกลงเลยนะครับนะ ตามที่เห็นในรูปนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ป่าเป็นหลักนะครับ ไม้พยุงไม้สักยางนานะครับมะฮอกกานีตะเคียนนะครับ มีหมดเลยครับสำหรับแปลงนี้ครับ แปลงของคนพี่แก้วนะครับคลองไส้ไก่ก็มาตรฐานนะครับ กว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่1เมตร50นะครับ คันล้อมก็จะกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ โดรนวันนี้ก็บินเร็วนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ และนี่คือภาพความสวยงามที่เก็บมาฝากครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมรับฟังคลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ